ขอน่วมครับ
สวัสดีครับ เนื่องจากผู้บังคับกองพัน ทหารปืนใหญ่ที่21รักษาพระองค์ติดภารกิจการฝึกภาคกองร้อยปืนใหญ่สนามที่จังหวัดสระแก้ว ไม่สามารถมาให้การต้อนรับได้กับผมร้อยตรีนิราศแผนประดิษฐ์ ในนามตัวแทนของกองพันทหารปืนใหญ่ที่21รักษาพระองค์ ขอต้อนรับ ท่านพลโทพลเอกปรีชา เปรมาสวัสดิ์และคณะ ที่ให้เกียรติมาเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้ตามแนวพระราชดำริ ของหน่วยในครั้งนี้ ผมขอกล่าวความเป็นมาดังนี้ครับ กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 21 รักษาพระองค์ ได้แปรสภาพมาจากกองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่ 5 เมื่อ 15 กรกฎาคม 2503 เดิมมีที่ตั้งอยู่ในกองพลทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานกรุงเทพมหานคร ขึ้นการบังคับบัญชากับกองพลทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน มีปืนใหญ่เบากระสุนถี่โค้งแบบ 95 ขนาด 105 มิลลิเมตร M1 M101A1 เป็นอาวุธประจำหน่วย ในปี 2512 ได้เคลื่อนย้ายหน่วยไปเข้าที่ตั้งใหม่ณค่ายกิติกจรจังหวัดชลบุรี ซึ่งต่อมาได้รับพระราชทานนามใหม่ว่าค่ายนวมินทราชินี ขึ้นการบังคับบัญชากับกรมผสมที่ 21 กองพลทหารม้า ตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2512 19 กรกฎาคม 2519 ได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เป็นหน่วยรักษาพระองค์ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ หน่วยมีการวิวัฒนาการการพัฒนาระบบอาวุธประจำหน่วยคือ ปืนใหญ่เบากระสุนวิถีโค้งแบบ 95 ขนาด 105 มิลลิเมตรแบบ M101A1 ยิงไกล 11 กิโลเมตร ประจำการเมื่อปี 2503 ถึง 2536 ปืนใหญ่เบากระสุนวิถีโค้งแบบ 95 ขนาด 105 มิลลิเมตรแบบ M101A1 ปรับปรุงยิงไกล 17.5 กิโลเมตร ประจำการเมื่อปี 2536 ถึง 2541 ปืนใหญ่กลางกระสุนถี่โค้งแบบ 03 ขนาด 155 มิลลิเมตรแบบ M114A1 ยิงไกล 14.6 กิโลเมตร ประจำการเมื่อปี 2541 ถึง 2555 ปืนใหญ่กลางกระสุนถี่โค้งแบบ 25 ขนาด 155 มิลลิเมตรแบบ M198 ยิงไกล 32 กิโลเมตร ประจำการเมื่อ 3 ธันวาคม 2555 ถึงปัจจุบัน ภารกิจ กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 21 รักษาพระองค์ มีภารกิจเป็นปืนใหญ่ช่วยโดยตรงต่อกองทัพภาค และเพิ่มเติมแรงยิงให้แก่ปืนใหญ่สนามอื่นรวมถึงการป้องกันชายแดนภาคตะวันออก การรักษาความสงบเรียบร้อยหน่วยได้มอบภารกิจให้จัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์เข้าปฏิบัติหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่สนามบินสุวรรณภูมิตั้งแต่ปี 2549 เป็นต้นมา จนเป็นที่ยอมรับและได้รับคำชมเชยจากการท่าอากาศยานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่เสมอ นอกจากภารกิจทางทหารกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 21 รักษาพระองค์ยังคงดำเนินการในการประสานความร่วมมือทั้งภาครัฐและเอกชนเพื่อช่วยเหลือสังคมในรูปแบบต่างๆเช่น โครงการเสาธง 5 นาทีเพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียนซึ่งเป็นอนาคตของชาติโครงการทำความดีเพื่อแผ่นดินร่วมกับสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดโครงการบวร การจัดชุดบรรเทาสาธารณภัยช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติเช่นการช่วยเหลือน้ำท่วมเมื่อปี 2554 ช่วยเหลือภัยแล้ง สร้างและซ่อมแซมบ้านผู้ยากไร้ นอกจากนี้กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 20 รักษาพระองค์ได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ตามแนวพระราชดำริขึ้นภายในหน่วย เพื่อเป็นแหล่งศึกษาหาความรู้และเป็นแนวทางในการปฏิบัติของสมาชิกภายในชุมชน โดยได้นำโครงการตามแนวพระราชดำริมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาจัดทำเป็นฐานการเรียนรู้ต่างๆประกอบด้วย ฐานการเกษตรผสมผสาน ฐานการเลี้ยงหมูป่า ฐานการสร้างฝายชะลอน้ำ ฐานการปลูกหญ้าแฝก ฐานพลังงานโซลาร์เซลล์ ฐานบ้านดิน ฐานหินเทียม ฐานการผลิตปุ๋ยชีวภาพ ฐานพืชสวนสมุนไพร ฐานป่า3อย่างประโยชน์4อย่าง ฐานปูนปั้น ฐานกิจกรรม มียิงธนู ปั่นจักรยาน ยิงหนังสติ๊ก พายเรือถีบเรือ ให้อาหารแพะ ให้อาหารปลา บ้านพักสวัสดิการเพื่อกำลังพลชั้นผู้น้อย นอกจากศูนย์การเรียนรู้ข้างต้นแล้วกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 21 รักษาพระองค์ได้จัดทำโครงการกระบือบำบัดเด็กออทิสติกขึ้นเพื่อช่วยเหลือผู้ที่มีความบกพร่องในด้านการพัฒนาการทั้งทางร่างกายและจิตใจ เช่นผู้ที่เป็นออทิสติก เนื่องจากกระบือเป็นสัตว์ที่มีความผูกพันใกล้ชิดกับคนไทยมาช้านาน ว่านอนสอนง่าย รู้ภาษา เป็นสัตว์ที่ฉลาดช่วยทำงานได้ดี และมีความแข็งแรงทนทุกสภาพอากาศ กระบือเป็นสัตว์ใหญ่จึงกระตุ้นความสนใจได้มาก สิ่งเหล่านี้เป็นคุณลักษณะสำคัญที่สามารถนำมาช่วยในการบำบัดรักษาเด็กพิเศษได้ โดยเฉพาะกลุ่มเด็กออทิสติก หน่วยงานที่ร่วมบูรณาการ องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ปศุสัตว์อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี โรงพยาบาลค่ายอนุมินทราชินี โรงเรียนชุมชนวัดหนองลี ชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติก อสม.ชุมชนราชันสามัคคี การดำเนินงาน หลักสูตรกระบือบำบัดมี3ขั้นตอน คือการใช้แนวทางของการบำบัดทางเลือกได้แก่ศิลปะบำบัด ดนตรีบำบัด และการบำบัดด้วยสัตว์ รายละเอียดของแต่ละขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 การบำบัด เพื่อการเสริมสร้างพัฒนาการ ส่งเสริมจินตนาการ และแก้ไขข้อบกพร่องทางร่างกายของเด็ก โดยใช้แนวทางบางอย่างของวิธีการศิลปะ และดนตรีในการบำบัด เช่น การวาดภาพ การระบายสี การต่อภาพ การฟังเพลงดนตรีบำบัด การร้องเพลง และการถามตอบจากวิดีโอเป็นต้น การเตรียมเด็กก่อนเข้าขั้นที่ 2 ได้แก่การฝึกกายบริหารเพื่ออบอุ่นร่างกาย และการสร้างความคุ้นเคยกับกระบือ เป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างเด็กกับกระบือ เช่น การให้หญ้า ให้อาหาร การลูบหัว ลูบตัวก่อนที่จะให้เด็กทำการนั่งบนหลังกระบือ ขั้นตอนที่ 2 การบำบัดกระบือ การทรงตัว เช่น การนั่งบนหลังกระบือ เพื่อฝึกปฏิบัติในท่าต่างๆ ซึ่งเป็นการฝึกสมาธิเด็ก การปฏิบัติตามคำสั่ง เช่น การกางแขน การยกมือซ้าย มือขวา และการตบบอลด้วยมือซ้าย มือขวา การโยนบอลให้ลงตะกร้า การเลือกสีบีบแตร การตีระฆังส่งสัญญาณ และการปฏิบัติอื่นๆ ตามคำสั่งของครูเป็นต้น การผ่อนคลายร่างกาย และการปฏิบัติการด้านจิตวิทยา เช่น การพาเด็กเดินเที่ยว เป็นการสังเกตเด็กในด้านพัฒนาการต่างๆ และถามตอบเพื่อส่งเสริมจินตนาการเด็ก ขั้นตอนที่ 3 หลังการบำบัด การพบแพทย์และนายทหารวิจัย คือการตรวจหาข้อบกพร่องทางร่างกาย และสติปัญญาของเด็ก จากแบบคัดกรองบุคคลออทิสติก ผลที่คาดว่าจะได้รับ เป็นการช่วยเหลือสังคม ผู้เข้ารับการบำบัดมีพัฒนาการดีขึ้น หลังจากเข้ารับการบำบัด ผู้ปกครองมีความพึงพอใจในพัฒนาการของเด็กออทิสติก เกิดประสิทธิผลใกล้เคียงกับเด็กปกติและอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข ขั้นตอนการดำเนินงานไถ่ชีวิตโคกระบือไทย 1. ประสานผู้นำชุมชนในจังหวัดชลบุรีเพื่อคัดเลือกเกษตรกรที่มีความประสงค์จะขอรับโคกระบือไปใช้ประโยชน์เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นต่อไป 2. ป.1021 รอ.ปศุสัตว์และผู้นำชุมชนร่วมตรวจสภาพพื้นที่ที่จะนำโคกระบือไปใช้ประโยชน์ 3. ป.1021 รอ.รับโคกระบือจากการไถ่ชีวิตมาพักฟื้นที่หน่วย 4. เชิญเกษตรกรที่มีความประสงค์ขอรับโคกระบือทำสัญญาการเข้าโครงการและรับโคกระบือไปดูแล 5. กำหนดให้ผู้นำชุมชนและตัวแทนหน่วยร่วมตรวจเยี่ยมความเป็นอยู่ของเกษตรกร ว่ามีการดูแลโคกระบือตามสัญญาหรือไม่ 6. รายงานผลให้ผู้มอบโคกระบือรับทราบเมื่อมีการตรวจเยี่ยมตามข้อ 5 นอกจากนั้นหน่วยยังได้จัดส่งเสริมอาชีพของแม่บ้านและวิชาชีพของพลทหารอาทิเช่นกลุ่มแม่บ้าน การทำขนมนานาชาติและขนม การทำผ้าบาติก การทำตุ๊กตาผ้าเช็ดมือ การทำดอกไม้จันทร์ ศูนย์ตัดเย็บเสื้อผ้า วิชาชีพพลทหาร ช่างไม้ ช่างเชื่อม ช่างทาสี ช่างก่ออิฐฉาบปูน ในลำดับต่อไปกระผมขอเรียนเชิญท่านพลเอกปรีชา เปรมาสวัสดิ์และคณะเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้ตามแนวพระราชดำริและโครงการกระบือบำบัดเด็กออทิสติกบริเวณด้านล่างต่อไปครับขอบคุณครับ
ที่หลักๆ